คำบูชาพระธาตุลำปางหลวง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยาปาตุภูตา อตุลานุภาวา จีลัง ปฏิฐา สัมภากัปปะปุเล เทเวนะ คุตตา อุตตลาภิทายา นะมามิ หันตัง วะละชินะธาตุง กุมาละ กัสสปะ นะลาตะธาตุโย เมมิยะมหาเถโล กะนะธาตุง ทะเปติ มหาฐาเน เจติยัง ปูชิตา นะละเทเวหิ อะหัง วันทามิ ธาตุโย